ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
พอไปชื่นชื่นฉลองวันคืนจนถึงเพลงกลางดอกเอ้ยว่าเนื้อแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องที่มารับฟ้าสงกรานต์กันพี่อะไร เอาเชิญน้องที่มารับฟ้าสงกรานต์กันพี่อะไร ฟ้าแม่ละนะน้องสงกรานต์เราร้อง
ไม่จบ ใครจะห้ามใคร
แม่จ๊ะเราจะรำ เดี๋ยวนะ
เริ่มเวียนหัวแล้ว
เดี๋ยวก็ก็ดูซิว่าจะมีใครห้ามใครไหม
แหม
อันนี้คือนี่คือต่างคนต่างลองใจกันนะ
นานๆได้ลอง
เดี๋ยว
สนุกนะ
แป๊บนึงนะนี่หนูเหนื่อย
เอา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 ยาหอมไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นสำลักหัวเราะจนสำลัก
ดูจะถามหน่อยถามเรียงตัวเลยได้ไหมทำไมไม่ห้าม
ไม่เขาดูเพลงดิเพลงยาวมากเลยนะ
มันดันๆได้
คือเพลงมันเปิดได้ทั้งวันน่ะ
แต่ละเพลงแบบเนี้ยสองปีแล้วกูไม่ได้รำ สนุก
เนี่ยจะสามปีแล้วนะมันนึกถึงบรรยากาศ
โอ้นี่คุณผู้ชมขาขู่กันฟ่อฟ่อฟ่อเลยค่ะเหนื่อยมากเออ
โอ้ยตายให้น้ำเหรอ
เออเออ
พูดแต่ว่ามันเหนื่อยจริงนะแต่มันได้ feel นะ
ได้ feel
มันนึกถึงบรรยากาศนะแม่
อีกสักหน่อยได้ไหม
คุณผู้ชมขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน โอ้ย
สุขสันต์วันสงกรานต์แบบไทยๆคุณผู้ชมค่ะป่านนี้ก็คงจะกลับไปหาครอบครัวเนาะใครอยู่ต่างจังหวัดก็ไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
แล้วก็อย่าลืม
คิดถึงลูกคิดถึงหลาน
ด้วยอย่าลืมดูแลตัวเอง
เราอยู่กับโควิดมาเกือบสามปีเนาะ
ใช่อวยพรให้ทุกครอบครัวมีความสุขนะคะกับเทศกาลสงกรานต์นี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยดูแลคนที่คุณรักด้วย
แม่ไปไหนสงกรานต์แม่ไปไหน
ก็นี่ไงอยู่นี่ไง เอาอย่างนี้ถ้าใครไม่ได้ออกไปไหนไปเรียกลูกไปเรียกหลานบอกลูกบอกหลานมีกี่คนในครอบครัวเอามานั่งดูผู้หญิงทำมาหากินให้หมดเพราะว่ามีรางวัลให้ด้วย
เอาเลย
ใช่แล้วค่ะ
อะไรหรือคะคุณแม่
ในโอกาสที่รายการผู้หญิงทำมาหากินมีอายุยาวมาหลายปี
อ่า
ถ้ารวบรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยสิบแปดตอน
โอ้โห
เจ็ด
ทำงานกันขนาดนั้นแล้วเนี่ย
เจ็ดหนึ่งแปดเฮ้ยสวยว่ะ
ตอนหมดใช่ไหม
นี่ไอ้พวกที่บอกหวยนะซื้อตามแล้วไม่เคยถูกเลยนะ ก็เลยคุณแม่คิดว่าเราจะเฉลิมฉลองกับเจ็ดร้อยสิบแปดตอนอันนี้
ค่ะ
ด้วยการเหมาหมูแดดเดียวพี่ไฮปลาแดดเดียวปลานิลมา
ว้ายจะดี
เอามาเลี้ยงน้องๆในรายการรวมให้ให้ให้รางวัลคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ
รวมทั้งน้ำพริกปลาฉลาดของพี่สุน้ำปลาร้า ยกมาไหมเด็กๆยกมาเลยจ้า คุณผู้ชมค่ะมีทั้งหมดห้าสิบรางวัลด้วยกันนะคะเราจะแจกทั้งหมดเนี่ยในแฟนเพจ Facebook ของรายการผู้หญิงทำมาหากิน
ค่ะ
กติกาก็ไม่ได้ยุ่งยากคุณผู้ชมค่ะในเจ็ดร้อยสิบแปดไปไหนฮะฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางนางอ๋อนางคงลืมเค้กกล้วยหอมคุณแม่
น่าจะเป็นไปได้ทำไมวะน่ะ
โอ้โห
ผลิตภัณฑ์เขา
ทำไมต้องวิ่งขนาดนั้นบอกกันง่ายๆก็ได้เลยหอบเห็นไหม
คุณหนูเองแม่คือเค้กกล้วยหอมอ่ะไม่ต้องพูดถึงหรอกก็ไม่ได้อร่อยมากมายนี่ดีกว่าแม่นี่ดีกว่า
หมายถึงว่าคุณก็มีสินค้าของคุณถูกไหมอันนั้นของคุณเป็นอะไร underarm
ได้
ทาให้ขาว
ให้ขาวบำรุงและหอมด้วย
ขอยี่สิบรางวัลได้ไหม
ไม่ใช่เขาขอเหรอ
อ่ะซื้อซื้อคุณแม่จัดให้ทั้งหมดเจ็ดสิบรางวัล
กติกายังไงคะคุณแม่
กติกาคือทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบแปดตอนคุณชอบตอนไหนมากที่สุดเขียนข้อความสั้นๆแล้วส่งเข้ามาใน Facebook Fanpage ของรายการผู้หญิงทำมาหากินเรื่องราวอันไหนที่ถูกใจทีมงานเราจะจัดทั้งหมดเจ็ดสิบรางวัลอันนี้ส่งตรงถึงบ้านคุณเลย
ถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะแม่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
เพื่อเป็นการตอบแทนและฉลองเทศกาลสงกรานต์อย่างม่วนซื่นให้กับแฟนรายการทุกท่านค่ะรายการผู้หญิงทำมาหากินจัดให้เลยเจ็ดสิบรางวัลโอ้ยย้ำอีกทีเจ็ดสิบรางวัลค่ะแต่ว่าขออนุญาตสุ่มจากคนที่เข้าไปคอมเมนต์บอกเล่าความประทับใจที่มีต่อรายการนะคะบอกมาเลยค่ะว่าชอบแขกรับเชิญท่านไหนร้านไหนในเพจของผู้หญิงทำมาหากินคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ที่แอดมินแจ้งไว้เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะหยิบโทรศัพท์แล้วเข้าไปในเพจผู้หญิงทำมาหากินตอนนี้เลยค่ะแล้วก็คอมเมนต์ได้เลย
คุณแม่ขาเราจะขยายความนิดนึงไหมว่ารางวัลเรามีอะไรบ้าง
ดีมาก สุนสุนสุนเข้าประเด็นตัวเองเลยอย่างของน้ำปลาร้าของคุณสุนนะคุณผู้ชมตอนนี้ไม่ไก่กานะ เขาส่ง
เดี๋ยวรอออนทีหลังดิ
เอาทีละอย่างก็พูดไปสิเดี๋ยวคุณผู้ชมงงคุณผู้ชมคิดดูดิมันมันสกัดดาวรุ่งกันแม้กระทั่งในรายการ น้ำปลาร้าของคุณสุนารีไม่ได้ไก่กาอาราเร่ตอนนี้ส่งขายต่างประเทศได้
อ่า
คือต่างประเทศเขามีข้อแม้เยอะนะพี่สุ
ก็คือเราไม่ได้ส่งออกเองนะคุณแม่แต่จะมีคนที่เขา
อ่า
import export อยู่แล้วอะค่ะเขามารับปลาร้าเราไปแล้วก็ส่งที่ท่าเรือ
อ่าฮะ อ่า
ส่งที่โกดังให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวนี้มันเป็นปลากระดีเป็นปลาน้ำจืดที่มันไม่ได้ผ่าน
อ่า ปกติได้น้ำไง
ไม่ได้มีใบ cer ไม่ได้มีใบประมงอะค่ะ
อ่า
ก็เลยขั้นตอนเวลา paper ที่จะเสนอเวลาอยู่ไปฝั่งโน้นแล้วอยู่ต่างประเทศมันค่อนข้างยุ่งยากสุก็เลยตอนนี้กับลูกๆก็เลยทำตัวใหม่ขึ้นมาเป็นตัวสำหรับส่งนอกโดยเฉพาะ
อ่า อ่าฮะ
แต่ต้นทุนมันมีมันอาจจะเพิ่มขึ้นจากเดิมนิดนึง
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยแต่ไม่ได้แพงมากเพราะมันมีขั้นตอน
อ่าฮะ
อพอเป็นเป็นปลาประมงมีใบ cer โน่นนี่นั่นทุกอย่างมันมีต้นทุนเพิ่มขึ้น
อ่าฮะบนดิบนดิข้างบน ข้างบนข้างบนจะได้
นะคะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถ ส่งเมืองนอกได้ได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหา
ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเอกสารเราพร้อม
เอกสารทุกอย่างพร้อม
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
เออตัวนี้ยังค่ะตัวนี้
ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นผู้ที่นำออกไปในประเทศที่คุณอยู่ใกล้เคียงหรือ
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่ในประเทศที่คุณอาศัยอยู่ตอนนี้แล้วคุณอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้ที่สุนารีนะ
อ่าฮะ อ่า ใช
สามารถติดต่อผ่านเพจบ้านสุนารีน้ำปลาร้าสุนารีพิมพ์ภาษาไทยเลยนะคะแต่ส่วนอันนี้เป็น
่ใช่ อ่าฮะ
homemade นะคะอันนี้สูตรทำเองนะคะเป็นกุ้งจ่อมค่ะ
น่าน่ะ
อ่า
อันนี้เป็นกุ้งจ่อมนะคะ
อ๋อเนี่ยอร่อยอร่อยตัวนี้อร่อย
กุ้งจอม
เป็นกุ้งจ่อมที่แบบมีไม่เยอะด้วย
อร่อยเลยอ่ะของ
คุณผู้ชม
ค่ะ
เขาอร่อย
เอาไปนะหอมซอยกระเทียม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะ
ลงตัวมาก
โรยลงไปนะบีบมะนาวอุ้ยคลุกข้าวร้อนๆนะพี่สุเนาะ
เป็นสมุนไพรดีมาก ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนน้ำพริกก็
อันนี้น้ำพริกปลาฉลาด
ใช่ใช่ใช่
น้ำพริกปลาฉลาดมีน้ำพริกปลาป่นแล้วก็น้ำพริกปลาป่นแมงดามีสามอย่างค่ะคุณแม่
อ่าฮะ อ่า
อืม
ส่วนพวกน้ำพริกกับกุ้งจ่อมเนี่ยติดต่อผ่าน ไลน์ แอดนะ
อ่าไลน์แอดเหมือนเดิม
แอดบ้านสุนารีคุณแม่คะ
น้ำปลาร้าสุนารี
เอ่อรบกวนขึ้นให้ตรงนี้หน่อยนะคะ
ได้ได้ได้
ทั้งเพจบ้านสุนารีด้วยนะคะ
ขึ้นให้หน่อย ขึ้นให้ด้วยขึ้นให้ด้วยเออ
แล้วก็ เพจบ้านสุนารีน้ำปลาร้าสุนารี
จ้ะ อ่ะเอาละ
เออ
แล้วก็ตัวนี้ของเขาพิเศษ
ถึงถึงคิวตัวนี้แหละ
เชิญ
แล้วก็ของอาภาพรก็ยังติดต่อได้เหมือนเดิมนะคะใน
แล้วก็มีอันเดียวด้วย
ไลน์ แอดนะคะใน ไลน์ แอด เอช ไอ เอ อาร์ พี เอ แปดแปด ก็จะมีสินค้าพวกนี้คุณไม่ต้องไปทำให้เมื่อยตุ้มแล้วแล้วหมูราคามันแพงช่วงนี้ไม่ต้องไปทำเองนะเพราะว่าเวลาทำเองเนี่ยมันค่อนข้างจะ อะไร เวลาทำเองเนี่ยมันจะลำบากแล้วหมูมันราคาแพง นี่เอาไฮแดดเดียวเลยนะคะแล้วก็จะมีปลาดุกปลาดุกนาปลาดุกนา
มีอะไรบ้างหนูอะไรบ้าง โอ้แต่ปลาดุกเลิศมาก
ปลาดุกอร่อยมากบอกเลยของเราสดเป็นปลาดุกนาไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงนะคุณแม่
จ้ะจ้ะตัวกำลังน่าน่า
อืม
ก็
กินเลยคุณผู้ชมค่ะอร่อย
โอ้ทอดนี่อร่อยเชียวแล้วปลานิลแดดเดียวสูตรของอาภาก็ยังเหมือนเดิมค่ะของเราขายดิบขายดีอุ้ยเราตอนนี้เริ่มทำเลี้ยงเองแล้วคุณแม่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจน้ำพริกเราก็จะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างก็จะมีน้ำพริกเนี่ยจะมีน้ำพริกอ่าตาแดงมีน้ำพริกหมูมีน้ำพริกอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม น้ำพริก
เจ็ดอย่างด้วยกันถ้าสนใจเข้าไปใน ไลน์ แอด เอช ไอ เอ อาร์ พี เอ แปดแปด ได้เลยจ้า
อ่ะอย่างของพี่ไฮนะคุณผู้ชมขาน้ำพริกนางอร่อยมากในบ้านหนูแหม่มเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำพริกของพี่ไฮอันนี้ของพี่ไฮ
อืม
คุณแม่ต้องใช่ค่ะนี่เป็นกากหมูค่ะคุณแม่
ด้วยใช่ไหม กากหมูคุณผู้ชม
อ๋อ
อ่า
ขาน่ากินทุกอันเลยจบหมดแล้วนะตรงนี้หมดแล้ว
จ้า
หมดแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมขาต่อไป
น้ำพริกของพวกเรากินแล้วจักรแล้จะขาว
ต่อค่ะ <laughs>
ขายอะไรของคุณขายอะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นน่ะอีเวนต์ของเรานะแม่นะหนูก็จะเอาผลิตภัณฑ์ในในในเครือของหนูอะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นตัวแรกที่หนูทำออกมาเป็น
ลีลามาร์เก็ตใช่ไหม
อ่าลีลามาร์เก็ตของหนูนะอันนี้เป็น white armpit นะบำรุงรักแร้ของคุณให้ขาวนุ่มชุ่มชื่นนะและหอมด้วย
เดี๋ยวเราจะลองเอาไปใช้ดูเรารักแร้เริ่มดำแล้วเวลาออกกำลังกายมันสี
ตรงไหนที่ดำนะได้หมดเลยรักแร้ ข้อศอก
เออจริงป่ะนะ
ไหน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 ข้อศอกตรงไหน ข้อศอก ของลีลามาร์เก็ตก็ไปด้วย
ลีลามาร์เก็ตไปด้วย
ทั้งหมดนี้เจ็ดสิบรางวัลเราจะแจกในเพจตามกติกาที่บอกไป
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้รายการผู้หญิงทำมาหากินเราทำอีเวนต์นะคะวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบแปดพฤษภาคมเราเจอกันที่แฟชั่นไอแลนด์ไปเจอพวกเราได้
ได้
นะและยังมีร้านอื่นๆ
แต่ที่สำคัญคืองานอีเวนท์ที่เราจะจัดขึ้นที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบแปดพฤษภานี้เจอกับเนี่ยร้านของไฮกับร้านสุนารีแล้วก็ร้านของ
คุณแม่ก็
ร้านค้าอีกเยอะแยะมากมายที่จะไปเจอกันในวันนั้นนะคะแล้วก็จะเจอพวกเราวันวันที่เก้าวันที่เก้าพฤษภาคมจะเจอพวกเรา
แม่มันขวาง
วันที่เก้าเนี่ยเจออันครบเลยแต่ว่าวันอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นคุณแม่กับหนูบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไปกันอีกเนาะ
สลับกันไปอยากให้ทุกคนไปอุดหนุนเพราะว่าอยากให้เศรษฐกิจเราอ่ะแบบมีการเคลื่อนไหวไหลเวียนเงินอุดหนุนคนละเล็กคนละน้อยแค่นี้เราก็ชื่นใจ
คนไทยอุดหนุนคนไทยยังไงก็รอด
วันนี้เอามาบอกข่าวก่อนแต่วันใกล้ๆจะมากระทุ้งมาเตือนเราจะมาเตือนกันอีกทีหนึ่ง
เป็นระยะระยะนะจ๊ะ
คุณแม่คะเห็นบอกว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เขาก็จะไปด้วยนะงานนี้เขาจะไปออกบูธด้วยนะ
ไปเลยอยากให้ไป
สินค้าเขาหนูชิมแล้วโอ้โหอร่อยมาก
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็ต้องบอกว่าความแก่ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยเขาคือตำนานต้องบอกว่าเป็นตำนานบทหนึ่งของตลกเมืองไทยเลยจะเป็นใครนั้นไปพบเลยค่ะ
ตลกรุ่นใหญ่วัยเก่าที่พูดถึงจะเป็นใครพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะอ่าระหว่างพักก็อย่าลืมเข้า Facebook Fanpage ของรายการผู้หญิงทำมาหากินนะไปเล่นเกมชิงของรางวัลจากแม่ๆกันก่อนได้เลยความโชคดีจงสถิตแต่คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
พอหอมปากหอมคอนะคะน้องพีเคค่ะ
สวัสดีสาวครับผมทุกคนครับ พี่ผมผมทำทีวีมา ยี่สิบสอง ปีไม่เคยรำมาก่อนเลยนะ โปรดิวเซอร์เขาบอกว่าลำเถอะได้ตังค์ลำเถอะได้ตังค์ ครับผม
อันนี้เราอัดรายการไว้นะจริงๆแล้วณวันนี้จริงๆที่คุณผู้ชมกำลังดูเนี่ยคุณพีเคอยู่ไหนคะ
ณตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่เยอรมันภรรยาก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้ไปไหนด้วยกันเมืองนอกมาตั้งนานแล้วแล้วก็เลยให้เขาเลือกว่าเขาอยากไปไหนพี่
พี่เคจ๋าพี่สุถามอะไรหน่อยได้ป่ะเขาบอกว่าหนูอายุจะห้าสิบแล้วเหรอ
ว่า พี่คิดว่าไง
ก็พี่
ไม่ได้ถึงอ่ะเสียงเสียง
การทำหน้าทำตา
พี่เนี่ยไม่ได้คิดว่าพีเคจะห้าสิบนะ
ครับพี่
คือด้วยด้วยรู้จักหนูมานานแล้วเห็นแบบ คือช่วงเนี้ย ดูหน้าเขาสิ
ผมสี่สิบแปดอันนี้เอาจริงนะคือสี่สิบแปดแล้วไม่คือคือจะบอกมันจะมีช่วงนะถ้าดูถ้าดูในรูปแล้วจะมีช่วงที่หน้าเราค่อนข้างพังคือผมอะดูแลตัวเองมาตลอดดูแลร่างกายแต่ไม่ค่อยดูแลผิวหน้าผิวเนี่ยมันจะแห้งในช่วงนั้นจะมีผิวแห้งเป็นพิเศษแห้งจนดูหมองแก้มอะไรดูมีอายุริ้วรอยเดิมเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วพอสี่สิบกว่าปุ๊บเส้นหน้าผากก็มาตีนกาก็มาใต้ตาก็มานะร่องแก้มก็มาจะบอกว่าไอ้ครีมที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะมันเหมาะมากสำหรับผู้ชายและผู้หญิงอายุตั้งแต่สี่สิบ up ไม่ว่าคุณจะเป็นสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหรือเจ็ดสิบ minus twenty ใช้ได้แต่จะบอกว่าที่ผมรู้จัก minus twenty เจ้าเจ้ากระปุกนี้ได้เนี่ยเพราะพี่แอนซิเรียมพี่แอนเนี่ยผู้หญิงวัยเลขห้าที่พี่แอนเขามีเคล็ดลับผิวสวยพี่แอนก็บอกนะว่าใช้ไม่ได้ยากเลยและคิดดูว่าถ้ามันไม่ยากสำหรับผมมันง่ายมากสำหรับคุณด้วยสูตรเนี้ยเพื่อผิวเลขสี่เลขห้าเลขหกโดยเฉพาะเลยนะจะผมลองใช้ครั้งแรกแล้วว่าผิวที่แห้งนะมันชุ่มชื้นขึ้นขนาดนอนห้องแอร์เนี่ยนะตื่นมาเนี่ยหน้ามันยังฉ่ำอยู่เลยนะให้ดูได้เอาแก้มขวาแก้มซ้ายอะดูหน้าผากอะดูคางดูคอ
มันมีอะไรอยู่ข้างในคะ
พี่มันคือรกแกะผสมกับทองคำ นี่คือเทคโนโลยีจากเกาหลีนะนี่คือนวัตกรรมเนื้อครีมเข้มข้นแต่ซึมไวอย่างที่บอกว่านี่คือสารสกัดจากรกแกะผสมทองคำเจ้าตัวนี้จะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วพูดถึงรกแกะแล้วนะผมรู้เลยว่าคนดูของรายการรู้อยู่แล้วว่ารกแกะเนี่ยมันดังมาเป็นยี่สิบปีแล้วแต่บางคนคิดว่ารกแกะมันแพงบอกได้เลยว่าไม่ใช่สำหรับ minus twenty minus twenty ของเราเนี่ยพิเศษกว่าที่มีส่วนผสมจากทองคำด้วยเจ้ารกแกะผสมกับทองคำนี่มันช่วยเรื่องจุดด่างดำทาทั่วหน้ารอบดวงตาชีวิตจริงคืออย่างนี้ อย่างนี้ แต่มันก็ได้ผลมันไม่จำเป็นจะต้องทาแบบไหนยังไงมันก็ได้ผลตราบใดคุณใช้ minus twenty แล้วจะบอกว่าติดใจจริงๆแล้วก็ใช้ต่อมาเลยนะหน้าที่ดูหม่นหมองมันดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นริ้วรอยที่มันบอกว่าสามสิบกว่ามาสี่สิบริ้วรอยเริ่มเห็นปั๊บเนี่ยทุกวันนี้นะวันอย่างพี่หนุ่มแหม่มบอกเมื่อกี้พี่กราบเลยเอา minus twenty ไปใช้พี่นี่เป็นครั้งนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่า ร่างกายที่มันฟิตมากยิ่งขึ้นมันเข้ากับหน้าเราเพราะฉะนั้นแฟนรายการของทุกคนเลยนะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยที่มีปัญหาริ้วรอยเยอะจุดด่างดำเยอะอยากดูดีขึ้นเอาแบบเนี้ยมาได้ขนาดเนี้ยแล้วคุณจ่ายไปแค่วันละสิบหกบาทย้ำนะวันละเพียงแค่สิบหกบาทลองเลยกับ minus twenty วันนี้ผมจัดให้กับแฟนรายการทุกคนที่นี่ลดไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน หนึ่งกระปุกน่ะมัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
แต่วันเนี้ยอย่างที่บอกว่าลดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ซื้อหนึ่งกระปุก ผมแถมให้อีกสองกระปุกไซส์เดียวกัน ให้ body lotion กลิ่นน้ำหอมยุโรปให้อีกหนึ่งหลอด สี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้ ทั้งหมดราคาก็คือ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองพี่ โทรมาตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at minus twenty นะ รีบจองสิทธิ์ไว้ก่อน วันนี้ยังไม่จ่ายก็ไม่ว่า แต่ขอจองสิทธิ์ไว้ก่อน ส่งฟรีด้วยแล้วดูหน้าของคนในวงการที่เขาใช้กัน ถ้าไม่เชื่อหน้านี้นะ ไปดูหน้านี้นิโคเทริโออายุแต่ ห้าสิบ ใช้ minus twenty พี่เอิร์กพรหมพร อายุแต่ ห้าสิบ ใช้ minus twenty หัวหน้าสมาคมวัยเลขห้าพี่เอชุติมา เมื่อก่อนพี่เอเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องฝ้ามีกระหน้าหมองริ้วรอยเยอะ แต่ตอนนี้คุณดูนะ ดูนี้ดูภาพซ้ายกับภาพขวา ตอนนี้หน้าสวยผิวเนี่ยแลดูกระชับมากยิ่งขึ้น และแน่นอนพอผิวคุณดีอ่ะคุณก็จะมีความสุขจากภายในมากยิ่งขึ้นแสงหมดแล้วเหรอเอาอย่างนี้
อะไรเมื่อกี้ที่พูดอยู่นี่ห้าสิบสายหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่ เอาอย่างนี้
เอาไง
ผมผมขอแบบเอาเอาจริง ๆ เลยนะ แล้วผมให้รายการนี้ตั้งไว้ ห้า นาที ผมให้โอกาสสุดท้ายจากแฟนรายการนะ แล้วไม่ใช่ว่าพอหมดเวลานี้ปั๊บแล้วโทรมาบอกโอ้ยพีเคก็ไม่ห้านาทีไม่จริงหรอกโทรเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จริงพอหมด ห้า นาทีเราไม่รับสาย เพราะฉะนั้นผมจะให้ ห้า นาทีสุดท้ายไม่จำกัดสายเราจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปอ่าเวลาทำรายการมาตลอดเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยจะบอกว่าตลาดสกินแคร์ของเมืองไทยอ่ะมีเยอะมาก แต่จะบอกว่า minus twenty เนี่ยให้คุณภาพแล้วเรากล้ารับประกันเลยนะ ทั้งหมด สี่ ชิ้นเนี่ยโทรมาตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at minus twenty นะ รีบจองสิทธิ์ไว้ก่อน วันนี้ยังไม่จ่ายก็ไม่ว่า แต่ขอจองสิทธิ์ไว้ก่อน ส่งฟรีด้วยและที่สำคัญนะถ้าใช้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ดีเหมือนพีเคพิษว่ะ ส่งกลับมา เรายินดีคืนตังค์ด้วยเอ้ยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ at minus twenty นั่นเองนะ ตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบจะหนึ่งนาทีแล้ว คุณมีเวลาแค่ สี่ นาที ขอให้โชคดีนะ เพราะหมด สี่ นาทีแล้ว เราไม่รับโทรศัพท์แล้วหนึ่งกระปุกนะมัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ผมให้ซื้อหนึ่งกระปุก ผมแถมให้อีกสองกระปุกไซส์เดียวกัน ให้ body lotion กลิ่นน้ำหอมยุโรปให้อีกหนึ่งหลอด สี่ ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้ ทั้งหมดราคาก็คือ เก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองพี่ ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ at minus twenty นั่นเอง บนโต๊ะเนี่ยคุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้ หก เดือน ตกวันละ สิบหก บาทแค่นั้นเองครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้นนะคะ minus twenty
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีเวลาเหลือนะ รีบโทรมา หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at minus twenty รีบจองสิทธิ์แล้วกันครับผม
กด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วบอกว่าเอาตามที่คุณ พี เค บอก
ใช่
โปรนั้นเลย
หนึ่ง สอง สาม และ body lotion เป็น สี่ ครับ จาก เก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเอง
ขอให้มีความสุขนะคะ เที่ยวให้สนุกกับคุณภรรยานะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณสาวๆครับ ขอบคุณครับ
นะ
ช่วงหน้าค่ะ เรากลับไปม่วนชื่นกับสงกรานต์เทศกาลอันงดงามของเรากันต่อนะ
แต่ไม่ลำแล้วนะ
ไม่ลำแล้วค่ะ ไม่ลำแล้วค่ะ
ไม่ลำเลยนะ
ร่วมทำมาหากินโดยแผ่นแปะบรรเทาปวด เอส โอ เอส Plus Far Infrared Patch ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด
เป็นใครไปชมเลยค่ะ
แข็งแรงนะเจ็ดสิบสองตัวตรงไปเลย
ตามองตาสายตาเราจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านส่วงในจะว่ารักฉันก็ไม่รัก จะว่าหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอจะงามไม่ไร ดอกไม้ที่เธอถือมา ตามองตาสายตาเราจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านส่วงในจะว่ารักฉันก็ไม่รักจะว่าหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโค้งเธอไม่ได้ เธอจะงามไม่ไรดอกไม้ที่เธอถือมาตามองตาสายตาแล้วจ้องมองกัน
ได้แค่นั้นอ่ะ
จะว่ารักฉันก็ไม่รักนะ
จะว่าลงก็ไม่ลง เดี๋ยวนะ ก็ยังไม่มีการห้ามกันอีก
สวัสดีค่ะครูสลา
อะดู
อะดูอะดูอะดูสวัสดีครับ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 
หนึ่งในตลกในตำนานนะคุณแม่เนาะ
ครับ
ไม่เจอนานไหมพี่สุนานไหม
ครับ
ไม่เจอกันนานมาก
ของหนูแหม่ม
นาน
สามสี่สิบปี
ใช่
จริงๆครับผมเจอที่ราชบุรี
ทำไมไปเจอที่นู่น
ตอนนี้ไม่ได้แต่งงาน
โอ้โห
เป็นพิธีกรไงจำไม่ได้
อะไรนะ
ราชบุรีนานมาก
มันนานไปไหมอ่ะ
นาน
จำได้อะเราจำไม่ได้อะจำจำจำตั้งแต่ยังไม่มีผัวเนี่ย
ยังไม่มียังไม่มีเขาเป็นพิธีกรแรกๆเขาเป็นพิธีกรอยู่
นะ
โอ้โหอาดูจำแม่นเนาะ
เออจริงๆเลย
แต่หนูเจออาเมื่อสักสองสามเดือนที่แล้ว
ใช่หัวหน้านี่เจอบ่อยนี่ก็เจอประจำ
เจออยู่เรื่อยๆ
นู่นก็
เจอประจำ
ทางนั้น
อะดูค่ะอย่าว่า
น้ำขิงหน่อยน้ำขิงอ่ะ
น้ำขิงโอ้
แต่โอ้แข็งแรงนะเนี่ย
ระวังนะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณอันนี้นึง
คิดดูดิต้องเสิร์ฟน้ำขิงแล้วอ่ะใน
อะไร
รายการ
ร้องแค่ท่อนเดียวแล้วก็ร้องผิดผิด
เด่นจริงนะดารา งามตาจริงแม่สาวเอ๋ยวันนี้ฉันมีความสุขสนุกลื่นเริงหัวใจ ที่นี่ละเป็นแดนสวรรค์เธอกับฉันแล้วก็ลำเรื่อยไป
เพลงเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่แก่จริงเนี่ยร้องไม่
ร้องไม่ได้นะ
โอ้ยนานจัด
อ่ะปีนี้เท่าไหร่แล้วนะ
อ่าถ่ายได้ดี
ถ่ายเหรอ
เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวเป็นลม
หกสิบกว่าหกสิบกว่า
ถูกต้องกว่าเท่าไหร่จ๊ะ
กว่าอีกอีกอีกสิบอะกว่าอีกเป็นสิบอะเท่าไหร่อ่านจริงนะ
เจ็ดเจ็ดสิบสองย่างสามแล้ว
โอ้โหตัวยังตรงแข็งแรงเลยอะ
เท่าเท่าพี่เอกนะ
สรพงษ์เหรอแต่อาเอกเขาไปแล้วนะ
เขาไปแล้วสิผมก็ยังโห
เดินหลังนะแม่หลังยังตรงอยู่เลย
เลย
ออกกำลังกาย
ครับผม
ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ดูก็จะก็ต้องออกกำลังกายฮะ
โดยโดยการ
ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงเจอหน้าเมียเจอ
เดี๋ยวไอ้คำว่าขึ้นลงเนี่ยมันคิดได้หลายอย่างนะขึ้นลงขึ้นลงอะไร
ขึ้นลงกระไดไง วิ่งไม่ไหวแล้ว
กระได
วิ่งไม่ได้แล้วก่อนก็วิ่ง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 ตอนหลังไขข้อไม่ค่อยดีเขาเขาห้ามบอกคุณหมอห้ามก็ไม่วิ่งนี่ใช้ขึ้นลงขึ้นลง
บอกวิดพื้นได้ด้วยเหรอ
กระได พี่พื้นก็ได้ด้วย
เมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนฮะเดี๋ยวนี้
โชว์หน่อยสิ
เดี๋ยวนี้
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวแกมาเป็นละเลนรายการเรา
ตอนหนุ่มๆฮะสูบบุหรี่ด้วยหรือเปล่า
ดูดฮะสูบ
สมัยก่อนนะเนาะ
ดื่มดื่มด้วยไหมฮะ
ดื่มด้วย
ใช่ไหมเลย
ต้องดื่มต้องดูดเลยเนาะ
ใช่ใช่ทุกอย่างเลย
หนักไหมหนักไหมเยอะไหม
ก็มันมันไม่เยอะหรอกเพราะพวกเราเป็นศิลปินใช่ไหมเพื่อนฝูงเรามันเยอะ พอเลิกพบก็มาเลยเดี๋ยวเพื่อนมารอแล้วไอ้ไม่ไม่เลี้ยงอะไรอยู่เดี๋ยว
ตอนนี้
ดังแล้วหยิ่งไม่
ตอนนี้
ตอนนี้เลิกหมดแล้ว
เลิกมานานกี่ปีละ
เลิกมาสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห
สมัยก่อนเนี่ยนะยุคคาเฟ่รุ่งเรืองเนี่ย
ครับ
วันวันหนึ่งกี่ที
ฮะ
กี่ที่
กี่ที่
หนูจะพูดว่ากี่ที่วิ่ง
กี่ที่
วิ่งงาน
ก็ห้าหกที่แต่คณะอื่นเขาหลายที่นะคณะอื่นเขาเจ็ดแปดที่นะ
ใช่แต่
เอาดูเอาแค่แค่นี้พอ
อ๋อเหรอ
เพราะวันเดี๋ยวเราไปทำงานอีกตอนนั้นหนังมันก็เยอะอยู่
มีถ่ายหนังถ่ายละคร
อ๋อตอนนั้นถ่ายหนังเยอะ
เยอะฮะ
ประมาณกี่เรื่องอ่ะ
ก็ที่รวมๆแล้วก็สิบสี่สิบกว่าเรื่อง
โอ้ไม่น้อยนะ
ก็ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
แล้วเงินทองไปไหนหมดอ่ะ
เงินทองก็มันไปหมดแล้ว เงินทองอ่ะก็อยู่ก็เก็บไงเก็บส่งลูกเรียนบ้านนะอุตส่าห์ไม่ทำอะไรนะบ้านยังไม่ต่อเดิมเลยอยู่ยังไงอยู่กันอยู่วันก็อยู่อย่างเงี้ยเอาเงินส่งลูก
ตอนนี้ลูกเรียนจบหมดหรือยังคะ
จบหมดแล้ว
อาดูจ๋าตอนที่เล่นหนังอะค่ะอาดูเล่นกับพระเอกคนไหนบ้างคะ
ก็มีต้องพูดพี่เอกก่อนเพื่อน
พี่เอกสรพงษ์นะคะ
พี่เอกสรพงษ์ทูนิรันทรัพย์
ทูนอาสมบัติมีไหมคะ
มีฮะ
สมบัติมีนะนางเอกพวกนางเอก
จะจะเล่นตอนพ่อเป็นสมบัติเป็นพ่อแล้วล่ะเออตอนนี้เป็นพ่อแล้ว
กรุง
กรุง
กรุงก็เล่น
อ่าแล้วก็ทูน
ทูนก็เล่นนางเอกก็นวรัตน์
จารุณี
จารุณี
เนาะต้องเนี่ยนะยุคนี้เลยอะ
ยุคเรายุคนี้จารุณี
เขาดูแล้วทำไมแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งอาหายไปอะไปไหน
ก็ก็โควิดนี่แหละปกติถ้าไม่มีโควิดก็ยังพอได้อยู่เออเข้าเข้าออกออกมั่งกับกับจอแก้วจอเงินเนี่ยนะตอนนี้โควิดมาก็
เก็บตัวเหรอ
ก็ต้อง
ไม่เก็บฮะเก็บเก็บไม่ไหวดิบ่ต้องกินของเก่า
ไม่ได้ยินนานแล้วนะจอแก้วจอเงินไม่
โอ้แสดงว่าเราเก่าจัดใช่ไหมเนี่ยฮะ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งอาเปิดร้านอาหาร
ครับผม
ร้านอะไรคะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวก่อนเริ่มแรกก๋วยเตี๋ยวก็เอาสูตรจากเพื่อนๆนะเขาขายกันดีแล้ว
ลงทุนเยอะด้วยนะ
เยอะฮะพวกโต๊ะโต๊ะเก้าอี้ก็ครั้งแรกก็ประมาณสองแสนประมาณ
ลงทุนไป
แล้วต้องทำต้องทาสีอย่างดีเพราะเรามันชอบอย่างนี้เราชอบสีสันนี่แหละ
แต่เห็นบอกว่าอาเหนื่อยไหมอ๋อตอนช่วง
เหนื่อยเหนื่อยมาก
เพราะว่า
สงสารครอบครัวตื่นเช้าต้องไปซื้อถั่วงอกต้องไปซื้อผักซื้ออะไรต่ออะไรนี่เดี๋ยวอาดูก็ต้องไปหนังหนึ่งมั่งอะไรบ้างไปละครมั่ง
แล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมร้านนั้นอ่ะ
หมดตั้งแต่น้ำท่วมที่ดังนั่นแหละ
สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่น้ำท่วม
ใช่ไหม
สิบเอ็ดปี
ใช่ ก็เลยทำไงได้ไปญี่ปุ่นไงเพื่อนบอกว่าเอ้ย หากกลัวกลัวไม่กลัวผมขาวนี่ต้องกินสาหร่ายนะผมจะได้ดำว่างั้น
อ๋อได้ไอเดียมาจากตรงนั้น
อยู่ในสมองแต่ไม่จริงอะคิดว่า
คิดว่าไม่จริง
แต่เราชอบกินสาหร่ายอยู่แล้วไง
แต่ชอบกิน
เออเลยทำสาหร่ายดีกว่าเราขอขออนุญาตในใจขออนุญาตเท่าแก่น้อยเขา ขอเป็นลูกศิษย์หน่อยเถอะ
ก็เลยขอในใจเลย
ใช่
เท่าแก่น้อยตอบมาว่าโอเค
โอเคเลยพูดเข้ามาในฝันเลยว่าโอเคขายให้ดีๆนะ
เออเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาสาหร่ายทอดมา โอ้ยอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะพี่ดูคะ
อันนี้ก็รสดั้งเดิมฮะ
เนี่ยมีกี่รสชาติ
original original
original ลองแกะได้เลยนะคะ
ลองแกะได้เลย
อันนี้ล่ะคะเป็นอะไร
อันนี้ก็จะมี spicy เออ spicy ก็เผ็ดหน่อย
มีพริกทอดด้วยเหรอคะ
ชีสชีสก็มีแต่
อ่านี่มีรสเจ้มจนด้วย
เข้มข้น
อ่าจ้า
เข้มข้น
ลองชิมดูไหมคะอันนี้รสมีพริกทอดด้วยเหรอคะ
ครับผมพริกทอดพริกทอดทำใหม่ลูกสาวทำให้มาขายก็ยังไม่ยังยังไม่ได้ติด
มาหนูตัดให้มา
ยังไม่ได้ติดเลย
ขอชิม
อร่อย
อร่อยนี่
อร่อย
เออ
เอาแล้วกินเพลินๆอ่ะ
ขอต้อนรับการกลับมาของตลกรุ่นใหญ่ที่หายหน้าหายตาจากวงการไปนานเลยนะดูดอกกระโดนที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายสาหร่ายฟูทอดกรอบแหมน่าเสียดายนะวันนี้เวลาหมดซะก่อนค่ะคุณผู้ชมขอให้แม่แม่ชิมสาหร่ายกันไปก่อนนะคะพรุ่งนี้มาอัปเดตชีวิตของน้าดูกันต่อค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ